Foodwork วันนี้นะครับผมและน้องไข่ตุ๋นมาเที่ยวกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเราอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องนะครับวันนี้ผมจะพาไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำหมูหันญวนซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบบสูตรโบราณที่ชาวยวนเขาสืบทอดกันมานะครับและยังไม่หมดแค่นั้นครับผมจะพาไปดูวิถีชีวิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์แบบโบราณนั่นคือไข่เค็มโบราณและก็ไข่เยี่ยวม้าแบบที่ไม่มีสารที่เป็นอันตรายเป็นสูตรโบราณเหมือนกันครับผม แต่ก่อนจะไปชิมของอร่อยจานแรกเดี๋ยวให้น้องไข่ตุ๋นสวัสดีทักทายคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะค้างนานๆเลยค้างนานๆเลย นี่ให้รางวัลแล้วดูพุงสิ ไปเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่ออ่ะ คุณผู้ชมจำหน้าได้ไหมเราเคยเจอกันแล้วเราเคยไปชิมแล้วเพราะว่าหมูหันของที่เนี่ยมันเป็นหมูหันที่เรียกว่าเป็นหมูหันญวนครับเราเคยไปชิมแล้วแล้วตอนนั้นเราก็บอกว่าเราอยากมาดูนะ อันนี้คือเรากำลังจะเตรียมทำหมูหันอันดับแรกก่อนหมูก่อนเราต้องเลือกหมูยังไง
ก็หมูที่สมบูรณ์ครับและ
ตัวผู้ตัวเมียอะไรเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวได้หมดเลยอายุอะไรที่แบบเหมาะที่จะทำหมูหัน
สองเดือนกว่าขึ้นไปจะตัวระดับสามสิบกิโล
โอ้ ก็จริงๆก็ถือว่ายังไม่โตมากแต่ก็ไม่ใช่หมูเด็ก
ใช่ครับ ไม่ไม่เด็ก
คือถ้าหมูหันเล็กๆแบบที่เราไปกินอาหารจีนอันนั้นจะเล็กเลย
ใช่ครับใช่
อันนั้นจะหลักแบบเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนเลยใช่ไหม
ไม่ถึงเดือนครับประมาณยี่สิบวัน
ไม่ถึงเดือน แล้วหมูที่เราเอามาทำเนี่ยมันต้องเป็นหมูแบบไหนครับ
ก็หมูที่เลี้ยงตามชาวบ้านนะครับที่ชาวบ้านเขาเลี้ยง
ต้องเป็นหมูบ้านมันจะต่างจากหมูที่เลี้ยงตามฟาร์มทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
คือหมูที่ตามฟาร์มทั่วไปเนี่ยเขาจะเน้นเหมือนกับให้มันมีเนื้อเยอะๆถูกไหมเพื่อจะได้เอาไปขายแต่ของเรานี่ก็คือตามธรรมชาติเลยมันก็จะมีมันแทรกมีอะไรของมันไปโอ้โหและเราเลี้ยงเองด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เลี้ยงเองด้วยครับ
อ๋อเหรออย่างนี้อย่างนี้จริงๆว่าสำคัญตั้งแต่เทคนิคการเลี้ยงหมูเลยสิถ้าเกิดจะทำให้ทำหมูหันอร่อยนี่อาหารที่มันเหมาะกับหมูคืออะไร
ใช่ครับ เลี้ยงธรรมชาติแบบข้าวน้ำข้าวอะไรเนี่ยเลี้ยงแบบโบราณเนี่ยครับ
อ่าก็คือไม่ต้องใช้พวกหัวอาหาร
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้มาถึงขั้นตอนเราต้องหมักอะไรไหม
ก็ นี่ใส่เกลือนิดนึงครับ
สูตรของยวนคือต้องใช้ตะไคร้
ใช่ครับหมู
ปกติหมูหันทั่วไปเขาไม่ใส่เลยนะไม่ได้ยัดเลยนะ
หมูหันทั่วไปคือมันเป็นหมูแบบหมูย่างไงยัดไม่ได้
คือคือผู้ชมหมูหมูหันจริงๆมันมีหลายแบบนะครับมันจะมีหมูหันที่เราไปกินตามร้านอาหารจีนแล้วมันก็จะมีหมูหันแบบขายแบบฮ่องกงแบบที่กินทั้งเนื้อหรือกินแค่หนังอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ
นะของเรานี่เป็นแบบกินได้ทั้งเนื้อแล้วหนัง
ใช่
อ่าเรามาดูกันอ่ะคุณผู้ชมเอามาอันนี้จะเป็นแบบยวน คือพ่อเป็นคนยวนเลย
ใช่ครับ
ปกติคนยวนเขาทำหมูหันกินกันนี่คือแบบช่วงแบบงานเทศกาลหรืออะไรอย่างนี้เหรอปีใหม่สงกรานต์ทำไหม
ใช่ ใช่ ปีใหม่
เพราะคนยวนเขาก็ชอบสงกรานต์เหมือนใช่ไหมสงกรานต์ทำ
ใช่ครับทุก เอาหมดเทศกาลเอาหมดเลยครับ
เอาหมด ไอ้หมูหันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอาชีพเสริมถูกไหมจริงๆแล้วพ่อทำอะไรอ่ะ
ผมก็ทำมา หมูหันมาเลยเมื่อก่อนนี้
เอาพ่อไม่เอาผมผมนึกว่าผมเห็นมีบ่อปลาผมนึกว่าพ่อมีอาชีพเลี้ยงปลาหรือเปล่าอาชีพพ่อคือหมูหันเลยเหรอ
ครับก็เมื่อก่อนนี้พ่อแม่เลี้ยงหมูพอพ่อแม่นั่นทำไม่ไหวเสร็จแล้วผมก็ทำต่อเลี้ยง
อ้าว แล้วสมัยก่อนพ่อแม่ขายหมูหันไหม
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายอ๋ออันนี้คือมารุ่นพ่อก็เลยเอาภูมิปัญญาก็คือ
ใช่
เหมือนแต่เราทำกินกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลยเอาภูมิปัญญานั้นก็คือเลี้ยงหมูเองแล้วก็หันเองขายเองเลย
ใช่
แล้วแล้วก่อนที่จะมาทำหมูหันพ่อทำอะไรมาก่อน
ติดเหล้าหนัก
อ๋อดื่มเยอะ
ดื่มเยอะ
พูดง่ายก็คือวัยรุ่นน่ะนะวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าวัยรุ่นก็คือแบบว่าอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรนะแล้วอยู่ดีนึกยังไงถึงแบบมาทำหมูหันขายมันมีจุดเปลี่ยนยังไงไอเดียยังไง
แม่ก็บอกว่าให้กลับมา คุยกับแม่แป๊บหนึ่งเองมีทุกอย่างเลยเสร็จแล้วเนี่ยเองไม่ทำงานนะ
อือฮึ
เองไม่ทำเนี้ยเองปล่อยเวลาว่างเปล่าไปเนี่ยก่อนเข้ามาสาผมก็นึกอยู่สามสี่คืนว่า
อือฮึ
อืมแม่พูดอย่างนี้นะแล้วพอเข้าพรรษาแล้วปีสี่เจ็ดผมเลิกเลย
เพราะคำพูดที่แม่พูดคิดได้เลย
ใช่ครับ
โอเคอันนี้เราเอาเหล็กอะไรมา
นี่เย็บครับ
อ๋อเย็บค่อยไปค่อยมาอย่างนี้เลย ตอนนี้เขาก็ยัดตะไคร้เสร็จแล้วแล้วก็เหมือนเตรียมอ่ะจัดทรงขาจัดทรงอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มไปย่าง เตรียมอันนี้คือเตรียมน้ำอะไรมา
นี่ถามปนใส
น้ำปูนใส
กับสี
กับสีผสมอาหาร
ใช่ครับ
สีผสมอาหารนี่คือเข้าใจให้สวยแต่ปูนใสใส่ทำไมอ่ะ
ใช่ ใส่เพื่อให้กรอบทนครับ
เพราะทำไมเขาถึงเรียกหมูหันน่ะ
แหมเขามันหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่า
อ๋อมันเหมือนกับหันก็คือหมุน
ใช่ครับหันไปหันืมาหันเมื่อก่อน
อ ม ภาษาภาษายวนมีไหมเขามีชื่อภาษายวนไหมหมูหัน
ภาษายวนก็ อ่าไกวแฮว
ไกวไกวคืออะไรไกวคือแกว่ง
ไกวก็แกว่งเงี้ย
แล้วแฮวแฮวคือหมู
แฮแฮวคือหมูใช่ครับ
อ๋อหมูแกว่งถ้าภาษายวนคือหมูแกว่ง
หมูแกว่ง ใช่ครับ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
อันนี้อุดคอนิดนึงกันกันเลือดออกพอหยดออกมาแล้วมันจะเป็นคราบจะทำให้แตกหนังไม่กรอบ
เอาแล้วถ้ามันไม่หยดออกมาแล้วข้างในมันจะไม่แฉะเหรอ
ไม่แฉะครับอย่างว่าไหลออกมาตามนี้
อ๋อมันมีเทคนิคนะคุณผู้ชมเออแปลก
ใช่ครับ
อันนั้นไม่ใช่ตะไคร้เนี่ยอันนั้นอะไรอ่ะ
นี่ใบตองครับ
ทำไมต้องใช้ใบตองยัดนะครับทำไมเราไม่ใช้ตะไคร้ยัดเหมือนกันนะ
แต่ใครยัดน้ำจะซึมมันตามนี้
อ๋อตะไคร้มันไม่แน่น
ไม่แน่น กดแป๊บหนึ่งเก็บขนที่
ขนเล็กๆออกอ๋อเอาไฟลนเหมือนที่เราเห็นเขาทำหมูทั่วไป
ใช่ครับ ที่ ใช่ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมเวลาย่างมันก็ไม่หายเหรอเวลาย่างไม่หายเหรอ
ไม่หายไม่หายมันขึ้นไปต่อต่อต่อไม่หาย
โอ้ มันจะกลายเป็นกินไม่อร่อยว่างั้น
ใช่ครับ
คุณผู้ชมมันมองเหมือนแบบเหมือนมันไฟมันจะมอดนะแต่ว่าร้อนมากเลยอ่ะคือข้างล่างเป็นถ่านหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนให้ถ่านมันเหลือแค่ไอละอุไม่มีเปลว
ใช้ถ่าน มีไฟพอมันยอดแล้วมันจะทำให้ดำ
อยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โหแสบหน้าเลยคุณผู้ชม แล้วทำไมมันต้องมีไม้สองท่อนอยู่ตรงหัวตรงท้ายเนี่ย
ครับไว้ให้มันอันนี้มันจะติดอยู่ตลอดเวลา
อ๋อตรงหัวท้ายนี่จะเป็นไฟละอุตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วเราจะต้องย่างอ่ะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้กี่กี่ชั่วโมงกี่นาที
ประคองไว้ อย่างตัวนี้ก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
แล้วสมัยก่อนตอนไม่มีเครื่องอ่ะ
ตอนไม่มีเครื่องก็นั่งหมุนไปบางทีเทศกาลนั่งหมุนก็หลับไปเลยครับหมูไหม้
ทำไมมันนานขนาดนั้นน่ะ
ก็มันต้องใช้เวลาครับ
ผมไปกินหมูหันที่ร้านผมเนี่ยเขาออกมาย่างแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงก็ได้กินแล้วอะ
ใช่อันนั้นกินได้แต่หนัง
กินได้แต่หนัง
ใช่
อ๋ออันนี้คือเราต้องการให้มันสุกเข้าไปถึงเนื้อข้างในเลย
ใช่ครับ
มันทำยากขนาดนี้ปัจจุบันนี้ยังมีใครทำอีกนอกจากพ่อไหม
ก็ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่เจ้าแล้วนะครับ
ถ้าในละแวกสุพรรณบุรีนี่มีมีมีเจ้าอื่นอีกไหม
ก็ในถ้าในละแวกสุพรรณบุรีนี่ก็น่าจะเหลืออีกหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งละมั้ง
มีพ่อแล้วก็อีกคนนึงแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ระหว่างรอสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราฝากพี่ๆเขาอยู่ก่อน
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันเพราะว่าน้ำจิ้มของหมูหันพ่อก็ไม่เหมือนเจ้าอื่นนะ ของเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยมีอะไรบ้างครับพ่อมาแนะนำกันเลยอันนี้น้ำตาลมะพร้าว
อ่า ถ้ามี ใช่ใช่ครับ
น้ำมะขามเปียก
ใช่ใช่ครับอันนี้เกลือครับ
เกลือแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำพริกเผาครับ
มันไม่เหมือนน้ำพริกเผาทั่วไปที่แดงๆมันๆอันนี้เป็นน้ำพริกเผาสูตรแบบญวนเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เราทำเองพอจะบอกนิดๆได้ไหมว่ามีอะไรบ้างในนี้
พริกขั่วแล้วก็ อ่าอะไรนะหอมพริกแห้งหอมใช่ใช่ครับ
พริกแห้งหอมกระเทียมมีไหม แค่นี้เลยง่ายๆเลยแต่สำคัญคือต้องไปเผาให้หอมก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับคั่วให้หอม
แล้วก็เอามาผัดอีกทีนึง
ใช่ครับ
ขอลองชิมนิดนึงว่าน้ำพริกเผาสูตรแบบญวนมันต่างกับสูตรไทยยังไง โอ้มันจะไม่มีหวานเลยแต่มันจะมีเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ออกไปทางแบบหอมหอมพริกแต่ไม่ได้เผ็ดมากนะหอมหอมเค็มๆ ไม่มีน้ำมันเลยนะ
ไม่มีครับ
อ่าน้ำมะขามเปียกลงไปแล้วน้ำตาลมะพร้าวและคนที่กำกับผลงานคนนั้นคือใคร
ฮะ
คนนั้นคือใครหาร้องหาเลยร้องหาเลยถามคนนั้นคือใครร้องหาเลยคนนั้นคือใคร
อ่า <laughs> อ่าที่รักครับ
คนอ้าวโหที่รัก
<laughs>
คนที่กำกับอยู่ข้างหลังคือที่รักแล้วทำไมวันนี้ที่รักไม่ยอมมาออกกล้อง
ใช่ ไม่
เขินเหรอแม่สวัสดีครับแม่
<laughs>
เขินเหรอแม่ไม่ออกกล้องเองเหรอวันนี้ เขินเขินเขินแล้วก็พริกเผาครึ่งหนึ่ง แล้วเราไปรู้จักกับภรรยาที่ไหน
ที่โรงเรียนแม่พระนะครับครับ
ตอนช่วงที่เจอตอนนั้นช่วงที่แบบหนีออกจากบ้านไปหรือว่าช่วงที่กลับตัวกลับใจแล้ว
กลับกลับไปแล้วครับ
ช่วงที่กลับตัวกลับใจแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
เคี่ยวนานไหม
ครึ่งชั่วโมงครับ
ทำไมต้องเคี่ยวนานขนาดนั้นน่ะ
เคี่ยวนานแล้วมันจะ
ยิ่งอร่อยเหรอแบบเหมือนยิ่งเข้มข้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ เข้มข้นครับ
สี่ชั่วโมงผ่านไปก็จะได้ออกมาน่ากินแบบนี้เลยคุณผู้ชม
นี่ฟังเสียงดูครับ
โอ้โห
นี่แหละครับนี่ฟังเสียงดู
โอ้โหเสียงกรอบมากคุณผู้ชมถ้าหลักๆมันจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเวลาคนชอบกิน
สันคอ
อ่าสันคอส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือสันสันนอกก็คือกลางลำตัวส่วนหนึ่ง
ใช่สามชั้น
และตรงนี้จะเรียกว่าขาหลัง
ใช่ครับสะโพก
อ่า อ๋อเอาแยกหนังออกมาก่อนแยกหนังกับเนื้อหนังมันร่อนออกจากเนื้อเลยคุณผู้ชมแล้วทำไมมันไม่ค่อยมีมันเลยอ่ะคือมันมันละลายไปเลยเหรอ
นี่แหละครับ ก็ ละลายหมดเลยครับ
อู้ด้วยความที่มันแบบย่างด้วยไฟอ่อนจนมันเนี่ยมันละลายซึมเข้าไปในเนื้อหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด โอ้ยฉ่ำมาก
ครับ
มันนุ่มเหมือนแบบเราไปกินขาหมูเลยอ่ะ อือหือ เนื้อมันนุ่มครับแล้วมันฉ่ำด้วยมันที่ละลายลงไปมีรสเค็มอ่อนๆจากการที่เราใส่เกลือไปตอนแรกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ที่ทีเด็ดคือมันหอมกลิ่นสมุนไพรครับคือหอมกลิ่นตะไคร้แบบกลิ่นตะไคร้ขึ้นจมูกเลยอะต่อมาเราเรามาลองตรงนี้เป็นส่วนสะโพกบ้างส่วนสะโพกนี่จะยังเห็นเลยว่ามันยังมีมันติดอยู่นิดๆมันบางๆ
ใช่ครับ
อืมเนื้อส่วนสะโพกจะได้ความหนึบมากกว่าเนื้อตรงนี้
ครับ
แล้วก็ ข้างในสะโพกอ่ะมันจะไม่มีมันแทรกมันจะเป็นมันที่เป็นชิ้นแยกออกมาแล้วเนื้อหนึบๆเด้งๆหน่อยสันคอบ้าง
เอาสันคอ
สันคอมันจะนุ่มแล้วฉ่ำเลยมีมันแทรกด้วยแล้วก็ฉ่ำมันด้วย โอ้มันมีทั้งมันให้เรากินแล้วเนื้อเนี่ยมันก็นุ่มกำลังดีคือเหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างสะโพกกับตัวสามชั้น น้ำจิ้มที่เราทำกับพ่อเมื่อกี้เขาจะเพิ่มถั่วป่นเข้าไปคราวนี้น้ำจิ้มมันต้องจิ้มกับหนังแล้วพ่อสับหนังให้ผมหน่อยสิ
สับหนังให้เลยตรงนี้เลยแบบนี้เลยเลย
อะไรตรงไหนตรงไหน ถ้าหนังตรงคอจะอร่อย
ใช่มันจะติดมันครับเยอะครับ
อ๋อมันจะมีมันหน่อย
ใช่
ถ้าตรงตัวใครไม่ชอบกินมันก็เอาตรงตัวตรงสามชั้นโอ้โห
นี่เลยตรงนี้เลยครับ
มันหมูที่นี่หวานมาก ไม่เลี่ยนเลยมันเป็นเพราะขั้นตอนการเลี้ยงหมูการเลือกหมูใช่ไหม
ใช่ครับว่ามีส่วนเยอะครับ
พวกนี้นะถ้าหนังหมูพวกนี้จะมีความกรอบนะครับเพราะว่าหมูค่อนข้างตัวใหญ่หนังจะมีความหนาเพราะฉะนั้นจะกรอบกว่าพวกหมูตัวเล็กแล้วก็น้ำจิ้มคุณผู้ชมหอมตัวพริกเผามากๆแต่น้ำจิ้มเนี่ยจะมีรสรสหวานนำนะมันจะเข้ากันพอดีนะแล้วก็มีความแบบเครื่องสมุนไพรเครื่องพริกเผาแต่ที่เด็ดพอใส่ถั่วลงไปกินแล้วมันมากเลย และอันนี้มีน้ำจิ้มอะไรมาเหมือนอาจารย์เลยแต่เขาใส่สับปะรดไปด้วยกุ้งแห้งด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมันหอมกลิ่นสับปะรดคุณผู้ชมรสชาติมันเหมือนอาจารย์แต่มันหอมกลิ่นสับปะรดแล้วสับปะรดอ่ะคือมันมันมันแก้เลี่ยนมันหมูได้ดีมากอ่ะแล้วเวลาเคี้ยวไปโดนกุ้งแห้งก็มีรสชาติอีกเราคิดขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
อืมน้ำจิ้มอร่อย คุณผู้ชมครับนี่แค่จานแรกของอำเภอสองพี่น้องนะครับยังมีของเด็ดอีกหลายอย่างเลยที่นี่งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบของดีอย่างต่อไปที่อำเภอสองพี่น้องกันเลยครับวันนี้ขอขอบคุณคุณพ่อสมคิดมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นอกจากหมูไปแล้วแถวสุพรรณบุรีแถวสองพี่น้องเนี่ยเขายังมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีของดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพามาดูตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปาสวัสดีครับผมของดีที่น่าสนใจคือที่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตไข่เค็มกับไข่เยี่ยวม้า
ค่ะ
ที่เรียกว่าถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ของประเทศไทยเลยนะ แต่ที่ผมเลือกมาหาพี่ปาเนี่ยเพราะว่าพี่ปาเขามีสูตรไข่เค็มที่เป็นสูตรโบราณ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มจากคุณแม่สามีค่ะ
ครับ
ทำไข่เค็มด้วยการเริ่มต้นเนี่ยดองในน้ำเกลือค่ะ
อ่ะแบบโบราณดองในน้ำเกลือ
ใช่ดองในน้ำเกลือ แล้วก็เอ่อเก็บได้ไม่นาน
เพราะว่าคุณผู้ชม
อืม
เวลาดองน้ำเกลือเนี่ยไข่เนี่ยเวลาเราซื้อมาจากตลาดนะครับจริงแล้วเปลือกไข่หรือว่าเป็ดกับไก่เนี่ยมันจะมีรูพรุนเล็กๆที่เรามองไม่เห็นบางทีมันจะมีพวกแบคทีเรียบางชนิดหรือจุลินทรีย์บางชนิดอยู่ในน้ำเนี่ยสามารถซึมเข้าไปได้
ค่ะ
การดองในน้ำเกลือแบบโบราณถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดแต่ว่าอายุมันจะสั้นกว่าอ่า
ค่ะ ใช่ ก็เลยประยุกต์เป็นดินสอพอง แล้วก็พอดีว่ามีญาติ
อืม ครับ
อยู่ทางสมุทรสงคราม คุณแม่ก็เลยคิดว่าดินที่อยู่ในนาเกลือนี่แหละ มันมีความเค็ม
ก็เลยเอาดินตัวนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกมาทดลองใช้ดินอย่างเดียว ความเค็มไม่พอค่ะ เราก็เลยต้องผสมเกลือลงไปด้วยในดิน
อ๋อ ก็ก็ใช้เกลือจากสมุทรสงครามนั่นแหละอ่ะ
ใช่แล้ว อันนี้เราต้องค่อยๆใส่น้ำลงไปค่ะใช่
เกลือ ดิน แล้วก็น้ำมันนวดเหมือนทำอาหารเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมเราเทแล้วคนไปเลยไม่ได้
ถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปเนี่ย เราพอกไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไม่เกาะไข่
อ๋อคือถ้ามันเหลวมากมันก็พอกไม่ได้นะอ๋อแค่นี้เลยจุ่มแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ จุ่มแบบนี้เลยค่ะ
อ่า
แล้วเราก็เรียงไว้
ไข่เป็ดเนี่ยที่เราทำอย่างเงี้ยเราต้องหมักไว้กี่วัน
สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แล้วแต่สภาพอากาศ
สิบห้าถึงยี่สิบ หูก็นานเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดจะกินแบบเป็นไข่ดาวต้องกี่วัน
ใช่ค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบวันก็ได้แล้ว
อ่า แล้วเวลาหมักนี่มันมีวิธีไหมว่าต้องไปปิดต้องไปใส่อยู่ในตู้เย็นหรืออะไรยังไง
ไม่ค่ะ เราก็หมักไว้ในลัง
ในลัง
แล้วก็มีฝาปิดข้างบนเพื่อไม่ให้ดินแห้งจนเกินไป
อ่า มีตัวเหมือนผ้ามาคลุม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเวลาหมักถ้ามีความชื้นไว้หน่อยจะดี
จะดี
อันนี้คือที่หมักไว้อันนี้กี่วันครับพี่วา
อันนี้ สิบแปด วันค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเอาเนี้ยไปล้าง
ค่ะ
แล้วก็ไปต้มแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับไข่ไข่เค็มลงไปตอนน้ำเดือดเดือดหรือว่าตอนน้ำยังไม่เดือด
ค่ะ ตอนน้ำยังไม่เดือดค่ะ
ยังไม่เดือดแค่แบบน้ำแบบเหมือนอุ่นๆ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาน้ำมันเดือดแรงๆอะค่ะ ไข่มันจะแตก
ต้องใช้ไฟแรงไฟอ่อน
ใช้ไฟอ่อนค่ะ
เพื่อให้มันสุกถึงข้างใน
ใช่ค่ะใช่
แล้วต้มนานไหมครับพี่ปา
ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ปกติเราทำไข่ต้มสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะ
อันนี้มันเยอะไหมคะ
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้ว
ค่ะ
ไข่เค็มเวลาเราจะกินเราก็จะใช้ลักษณะของมีดผ่าลงไปเลยครับแบบนี้อืมสัมผัสแรกที่เข้าปากไปตัวไข่ขาวเนี่ยมันจะนุ่มๆคุณผู้ชมเหมือนเยลลี่นิดๆละลายในปากไข่แดงที่เนี่ยเนื้อมันจะละเอียดเนียนไปในปากเลยคุณผู้ชมมันจะไม่เป็นแบบบางทีเราจะเคยเจอแบบที่มันเป็นก้อนแข็งๆข้างในอันนี้จะไม่เป็นเอออันนี้จะเป็นแบบเนื้อทรายคล้ายๆคล้ายๆขนมถั่วกวน
ล้วนๆค่ะ ค่ะ
เนื้อเหมือนขนมถั่วกวนเลยเออแปลกความเค็มจะอยู่ที่ไข่ขาวแต่ว่าไข่แดงจะเค็มน้อย
ใช่ค่ะ
โอ้อร่อย นอกจากไข่เค็มแล้วยังเรายังแปรรูปเป็นไข่อะไรครับ
ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ไข่เยี่ยวม้า
ค่ะ
หลายๆคนตอนนี้มีความพะวงกันมากในการเลือกกินไข่เยี่ยวม้ากลัวว่าจะมีสารนู่นสารนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบโบราณที่เป็นไข่เยี่ยวม้าที่ปลอดสารเขาทำยังไง ดูวัตถุดิบอ่ะพวกนี้ผมพอเข้าใจแหละอ่ะปูนขาวเกลืออันนี้คืออะไรครับ
อ่ะโซดาแอดหรือที่เรียกว่าโซเดียมคาร์บอเนตโซดาแอดเนี่ยมันจะมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะเมื่อใส่กับปูนขาวอะค่ะลงไปเนี่ยมันจะทำให้ไข่อะค่ะแข็งตัวเป็นเจลลี่
อ๋อ อ๋อเหมือนที่ลักษณะเหมือนเป็นเยลลี่
ใช่
ในในไข่เยี่ยวม้าเกิดจากโซดาแอดแต่ที่แปลกใจคืออันนี้คือ
ใช่ ใบชา
สีน้ำตาลของไข่เยี่ยวม้ามันมาจากใบชาเหรอ
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้นะ อันนี้เพิ่งรู้จริงๆเลย
เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยค่ะต้มลงไปในน้ำให้ให้เดือดก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพักไว้ให้เย็นก่อน
ต้มลงไปในน้ำเลย อืม อืม
ถึงจะเอาไข่เนี่ยลงไปใส่ได้
อ๋อโอเค
ก่อนแช่เนี่ยเราต้องกรองก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเศษของใบชานะคะมันจะไปเกาะ
โอ้ดูสี ที่เปลือกเราไม่สวย
ตามตัวใช่ใช่
แล้วทำไมมันถึงเป็นสีชมพูล่ะครับ
เวลาที่เราเอาลงไปแช่ค่ะเปลือกเนี่ยมันจะไม่ดำนะคะแต่มันจะเป็นแค่เป็นคราบไม่น่ารับประทาน
เป็นเหตุผลว่าทำไมไข่เยี่ยวม้าต้องทำให้มีสี
ใช่
สีที่ใช้ต้องเป็นสีอะไร
ใช้สีผสมอาหารค่ะ อันนี้ก็คือเวลาเราดองนะคะ
ไม่ให้มันลอย
ใช่
แล้วเราก็เทนี้ลงไปใช่ไหม
เพราะว่าเราอยากให้น้ำดองเนี่ยมันท่วมทุก
อืม
ฟอง
หูน้ำมันข้นมาก คราวนี้ดองไว้นานแค่ไหน
ยี่สิบห้าวันค่ะ
อุณหภูมิปกติไม่ต้องเข้าตู้เย็นไม่ต้องอะไร
อุณหภูมิปกติไม่ต้องเข้าตู้เย็นเลย
ยี่สิบห้าวัน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายี่สิบห้าวันแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ อ๋อมันไม่ได้ลายมากอย่างที่คิดเนาะแค่มันแบบดู
ใช่ค่ะ
เทาๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
โอ้ไข่แดงติดมีดเลย ที่เราขายเราไปนึ่งก่อนไหมหรือเปล่าเราก็ขายทั้งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ขายแบบนี้เลยค่ะ
ครับผมแล้วเวลาเราจะกินไข่เยี่ยวม้าเนี่ยจริงแล้วเรากินแบบทำเสร็จอย่างนี้กินเลยได้ไหม
กินได้ค่ะ
กินได้หรือจะไปนึ่งอีกก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่เลย
แล้วแต่ชอบ
แล้วเวลาเราไปซื้อไข่เยี่ยวม้าเราจะรู้ได้ไงว่าไข่เยี่ยวม้าอันเนี้ยไม่มีสารที่เขาเรียกว่าพวกอะไรนะสารโลหะหนักและกันผมใช้คำว่าโลหะหนักอ่าหรือว่าสารตะกั่วเราดูยังไงครับว่าอันนี้คือไข่ที่ปลอดภัย
ค่ะ ก็คือว่าไข่เยี่ยวม้าของเราอะค่ะ จะใส ถ้าส่องแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะไม่มีจุดดำๆเลยค่ะ
ผมเคยเห็นมันจะเป็นเหมือนจุดเหมือนเหมือนคล้ายๆเชื้อราให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะมีสารที่เป็นโลหะหนัก หืม หอม แล้วก็มันโอ้อันนี้เป็นอันนึงที่บอกได้เลยนะว่าเป็นไข่เยี่ยวม้าที่ดองด้วยชาหรือเปล่ามันจะมีรสขมแบบขมชานะไม่ไม่ใช่ขมปีนะนิดๆตอนปลายอร่อยครับไข่แดงคือแบบมันเป็นเยลลี่มันมากๆเลยไข่แดงจะเยิ้มๆเลย ปกติไข่เยี่ยวม้าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างสูตรที่บ้านเลยมีอะไร
ที่บ้านก็เอาจริงๆคือปอกแล้วทานเลยใช่ค่ะแล้วก็บางทีอยากแซ่บก็ยำ
กินเลยเอาละ ยำอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าไข่เค็มเราไปทำอะไรกิน
ค่ะหลนค่ะเมนูหลน
หลนไข่เค็มเหรอ
ใช่ค่ะ
หูยน่าลองนะ
ทานกับผักเยอะๆได้เลยค่ะ
วันนี้จัดสักจานได้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำหลนไข่เค็มกันครับ เริ่มจากอันดับแรก
กะทิค่ะ
อ่ากะทิมาผมเป็นลูกมือให้ แล้วก็ต่อด้วย
กุ้งสด
ใช้ไฟไม่ต้องแรงใช่ไหมไฟกลางๆเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมัน
เอาให้กุ้งสุกก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใส่หอมแดงลงไป
ใช่ค่ะพริกชี้ฟ้าค่ะแล้วก็
พริกชี้ฟ้าสามสี อันนี้อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไข่อันนี้เราใช้เฉพาะไข่แดงนะคะแล้วเราก็เอาไปยีค่ะยีให้ละเอียด
เอาเฉพาะไข่แดง ยี่อ่ะ
ปรุงรสค่ะน้ำมะขามเปียก
เค็มเล็กน้อยเพราะว่าไข่เค็มเราเค็มอยู่แล้วน้ำปลานิดเดียว
ใช่ค่ะน้ำตาลค่ะ แล้วก็เราจะใส่เนื้อไข่ขาวค่ะที่เป็นไข่เค็มอันนี้เราสับค่ะเพื่อให้มี
อ๋อ
texture นิดนึง
ก็คือมันเคี้ยวไปแล้วเจอเป็นชิ้นเลยอืมอ่านี่สูตรนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้ผักสดเขาเยอะจริงๆอันนี้คือเราเอาไข่แดงมาปั้นเฉยๆ
ใช่ค่ะ
อ่า
เพิ่มอรรถรส
เพิ่มมาตรงนี้อาหารชาววังชัดๆเลยอ่ะ หืม มันนัว มันเข้มข้นพอเข้าปากไปนะที่เด็ดคือตัวน้ำกะทิอ่ะมันมีความหอมกะทิอยู่แล้วแล้วมันมีไข่ที่ละลายเข้าไปอ่ะมันมีความนัวความเข้มข้นความมันนอกจากมันจากกะทิแล้วมันเกิดความมันจากไข่เค็มอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรสชาติอ่ะเขาจะปรุงตัวน้ำกะทิเนี่ยเค็มน้อยมากเราจะรู้สึกเค็มต่อเมื่อเรากัดไปโดนไข่ขาว มันเลยกลายเป็นแบบมันมีทั้งรสแบบเปรี้ยวหวานแล้วก็พอกัดเจอไข่ขาวก็มีเค็มพอไปเจอพริกก็ตัดเลี่ยนไปเจอหอมก็หอมขึ้นมาอีกมันกลายเป็นหลนไข่เค็มที่มันมีรสชาติผสมผสานเนี่ยหลายรสชาติมากแล้วกินแล้วสนุกมากอ่ะกินคู่กับผักสดๆคือสุดยอดเลยครับสูตรนี้
ใช่ ใช่แล้ว
ชิมฝีมือพี่ปาไปแล้วไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวมาดูฝีมือผมบ้าง
ได้เลยค่ะ
คือไข่เยี่ยวม้าเนี่ยปกติก็คือกินสดหรือไม่ก็เอาไปทำยำไข่เยี่ยวม้าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า Foodwork จะเอาไข่เยี่ยวม้ามาทำเป็นอาหารจานใหม่แบบไหนกัน วันนี้จะชวนทำไข่เยี่ยวม้าลูกเขยครับผมถือว่าเอาไข่เยี่ยวม้ามาทำเป็นอาหารจานใหม่ลองดูกันนะครับเผื่อจะถูกใจใครหลายๆคน ทาน้ำมันแบบครึ่งของฟองไข่ก็ได้นะครับทีนี้เราเอาไข่วางลงไปก่อนเลยครับโดยที่น้ำมันยังไม่ร้อนถ้าน้ำมันร้อนแล้วเวลาใส่ลงไปเนี่ยบางครั้งไข่ก็จะพองแล้วก็แตกไม่สวย ผมจะทอดให้ผิวด้านนอกกรอบนะครับแต่ว่าข้างบนที่ผมไม่ทอดน้ำมันท่วมเนี่ยเพราะว่าบริเวณไข่แดงตรงนี้ผมจะปล่อยให้อยู่แบบนี้เลยนะครับเพราะมันเป็นเอกลักษณ์หรือว่าจุดเด่นของไข่เยี่ยวม้าก็คือเหมือนครีมเนาะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำตัวน้ำไข่ลูกเขยกันนะครับผมเราก็จะเริ่มจากเอาน้ำมะขามเปียกลงไปก่อนแล้วก็น้ำปลาครับผมโดยประมาณน้ำตาลครับก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแบบนี้หลังจากนั้นก็ค่อยเปิดไฟครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจากตอนแรกที่จะเป็นสีอ่อนๆหน่อยแล้วก็จะดูขุ่นๆพอเราเคี่ยวไปสักพักนึงจะมีความใสแล้วก็สีเข้มแบบนี้แล้วคุณผู้ชมจะได้กลิ่นหอมๆจากที่เหมือนกับเราเอาเครื่องปรุงทั้งหมดไปเคี่ยวนะหลังจากนั้นก็ปิดไฟครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกัน จัดแต่งให้สวยงามสักนิดนึงนะครับตรงนี้เราก็จะมีตัวหอมเจียวแล้วก็จะมีตัวพริกทอดนะครับเพิ่มสีเขียวสวยๆนะครับด้วยผักชีสักนิดนึง เดี๋ยวเราลองไปเชิญพี่ปามาชิมกันดีกว่าครับ
อืม
<laughs>
อร่อยมากเลยค่ะ
แปลว่าไข่เยี่ยวม้ามันเข้ากับตัวความเป็นเปรี้ยวหวานของซอสไข่ลูกเขยได้ดี
ใช่ค่ะ
อ
ไม่น่าเชื่อื
ม
รสชาติเนี่ยเนื้อไข่มันจะเด้งสู้ฟันเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีค่ะ
สามรสครบเลยก็คือเข้ากับความเป็นไข่เยี่ยวม้าได้เลย
ใช่ครบรสมาก ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีความกรุบกรอบความหอมอร่อยจากหอมเจียวแต่เมื่อนำไข่เยี่ยวม้ามาทอดผิวด้านนอกจะมีความกรอบครับเนื้อด้านในจะเป็นเยลลี่เด้งๆและตัวไข่แดงตรงกลางที่ผมไม่ทอดให้สุกเกินไปจะมีความมันความเข้มข้นในแบบลักษณะของไข่เยี่ยวม้าซึ่งเข้ากับรสชาติจัดจ้านของน้ำไข่ลูกเขยได้ดีมากๆผมบอกเลยว่าอันนี้ทำง่ายลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับและก็ขอขอบคุณพี่ปามากเลยครับวันนี้ที่ทำให้เราได้รู้จักไข่เค็มแล้วก็ไข่เยี่ยวม้ามากขึ้นครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นะครับผมมาเที่ยวที่สองพี่น้องถือว่าได้ไอเดียแล้วก็ความรู้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เรามาเจอในเรื่องของที่มีการเลี้ยงหมูหรือว่าทำหมูหันแล้วก็มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่รวมถึงการทำไข่เค็มและไข่เยี่ยวม้าในแบบโบราณด้วยนะครับผมถ้าใครมีโอกาสมาอำเภอสองพี่น้องเนี่ยลองมาหาชิมนะครับของดีๆแบบนี้วัตถุดิบดีๆแบบนี้นะครับรับรองว่าในประเทศไทยยังมีอาหารอร่อยๆและวัตถุดิบดีๆซ่อนอยู่อีกมากมายยังไงมาติดตามกันในรายการ Foodwork นะครับแต่วันนี้เราลากันไปด้วยน้องไข่ตุ๋นสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะสวัสดีค่ะหนูเก่งจังเลย <laughs>